สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดช่วงเช้ามี คลิปเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ก็เนื่องจากว่าเช้านี้บางพื้นที่มีฝน จะถล่มหนักนะครับ ฝนกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาทางด้าน ฝั่งนี้นะครับถ้าดูจากตรงนี้แถวอำเภอแม่สอดนะครับ อำเภอแม่สอดอำเภอพบพระนะครับ อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก รวมทั้งท่าสองยางนะครับมีกลุ่มฝนชุดใหญ่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ จากเมียนมาแล้วก็น่าจะเข้ามา ในส่วนของถึงของลานกำแพงเพชรนะครับพานกระต่ายแล้วก็อำเภอเมืองตากอำเภอสามเงานะครับในช่วงสายๆนะครับ ถ้าดูจากกลุ่มฝนชุดนี้ถือว่าเป็นชุดใหญ่พอสมควรนะครับน่าจะเป็นตัวตั้งต้นในส่วนของฝนในช่วง ค่ำนี้ในช่วงเช้านี้ถึงเที่ยงนะครับในโซนทางด้านภาคเหนือตอนล่างนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นชุดใหญ่พอสมควรที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาเพราะฉะนั้น แถวนี้นะครับอุ้มผางนะครับเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับมีอำเภออะไรบ้างนะครับต่อจากตรงนี้ ที่ต้องรอรับฝนนะครับ ต่อจากทางด้าน จังหวัดอำเภอฝั่งนี้นะครับนี่นะครับ กลุ่มฝนกำลังเคลื่อนตัวข้ามมาจากฝั่งประเทศเมียนมานะครับจากประเทศเมียนมาเข้ามา แถวจังหวัดตากนะครับอุ้มผาง ท่าสองยางโซนนี้นะครับแล้วก็น่าจะข้ามมาฝั่งทางด้านกำแพงเพชรในช่วงสายๆนะครับ น่าจะเข้ามากำแพงเพชรแล้วก็อาจจะมาถึงนครสวรรค์ถึง สุโขทัยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับมาถึงสามเงาตากนะครับอมก๋อยเชียงใหม่แม่เรียงแม่ฮ่องสอนก็เช่นเดียวกันนะครับเตรียมรับฝนชุดใหญ่นะครับกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ แม่เสรียงแล้วก็ อมก๋อยเชียงใหม่นะครับขุนยวมบางส่วนมีโอกาสที่จะได้รับในส่วนของ กลุ่มฝนชุดนี้นะครับที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามานะครับ ตอนนี้กำลังตกหนักแม่สอดพบพระนะครับอุ้มผางก็ เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับก็เป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่ ที่เหลือก็จะประปรายนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งอยู่โซนด้านล่างนี้นะครับที่กำลังตกหนักเลยนะครับอำเภอสวนพึ่งนะครับจอมบึงเมืองราชบุรีนะครับเพชรบุรีชะอำนะครับแล้วก็ แถวหัวหินปราณบุรีกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ฝนกำลังตกหนักนะครับ ในช่วงเช้านี้ถือว่ามาตั้งแต่เช้าเลยนะครับแล้วก็ ฝั่งนี้นะครับพัทยาสัตหีบระยองนะครับ ปลวกแดงชุมแสงนะครับอำเภอแกลงฝนกำลังตกหนักนะครับ รวมทั้งจันทบุรีแล้วก็โป่งน้ำร้อนนะครับ โป่งน้ำร้อนจันทบุรีขลุง แล้วก็ตราดก็เตรียมรับฝนต่อนะครับ แหลมงอบแหลมสิงห์นะครับตราด อำเภอแหลมงอบนะครับแล้วก็อำเภอเมืองตราดเตรียมรับฝนในส่วนของ ต่อเนื่องฝนกำลังเคลื่อนตัวเข้ามานะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ล่าสุดในช่วงเช้านี้นะครับ วันนี้ถือว่าบางจุดฝนมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับเป็นฝนที่มาเติมตั้งแต่ช่วงเช้าเลย ทำให้ได้ฝนกันตั้งแต่เช้าในวันนี้นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่โซนอีสานนี่นะครับอีสานตอนบนตรงนี้ อีสานตอนบนจะเป็นแถวบึงกาฬนะครับแถวบึงกาฬแถว ฝั่งนี้จะเป็นบึงกาฬนะครับบึงกาฬ แล้วก็นครพนมนะครับแล้วก็น่าจะเข้ามาถึง หนองคายบางส่วนแล้วก็ นครพนมแล้วก็สกลนครนะครับเป็นชุดใหญ่พอสมควรที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาตอนนี้โซนนี้ก็เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับ จะเห็นนะครับว่าฝนกลุ่มฝนเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามานะครับ ในโซนทางด้านภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะครับ นี่คือกลุ่มฝน4กลุ่มนะครับ3กลุ่ม4กลุ่มนะครับรวมภาคตะวันออกด้วยที่กำลัง ตกอยู่ในช่วงนี้นะครับที่กำลังตกแล้วก็ตกค้างมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วก็แถว เฉลิมพระเกียรติแถวบ่อเกลือน่านก็มีกลุ่มฝนปล่อยๆนะครับ จับตาดูฝนโซนอีสานตอนบนด้วยนะครับกำลังเคลื่อนตัวลงมาจากทิศเหนือลงมาทิศใต้นะครับน่าจะเข้ามาเติมในส่วนของ หนองคายอุดรธานีสกลนครนครพนมบึงกาฬนะครับดูว่าจะมาได้ไกลมากขนาดไหนในส่วนของกลุ่มฝนชุดนี้นะครับ ที่กำลังเคลื่อนตัวลงมาในช่วงนี้ แล้วก็ถ้าเป็นชุดใหญ่จริงก็จะเป็นโซนจะเป็นชุดนี้นะครับชุดของ ที่อยู่ฝั่งจังหวัดตราดนี่นะครับที่กำลัง เคลื่อนตัวลงมาถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่ที่กำ ลังเช้าวันนี้นะครับก็เฝ้าระวังในส่วนของ ฝนตกหนักนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรดาร์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับดูกลุ่มฝนนิดนึงนะครับนี่นะครับทองผาภูมิกาญจนบุรีฝนกำลังตกหนักนะครับทองผาภูมิแล้วก็สังขละนะครับ อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับอำเภอด่านช้างสุพรรณบุรีบางส่วนบ่อพลอยนะครับ อำเภอเมืองกาญจนบุรีอำเภอสวนผึ้งราชบุรีจอมบึงนะครับ อำเภอเมืองราชบุรีอำเภอปากท่อ อำเภอโพธารามบางแพราชบุรี แล้วก็อำเภอหนองหญ้าปล้องเพชรบุรีแก่งกระจานนะครับ อำเภอท่ายางอำเภอชะอำ อำเภอเมืองเพชรบุรีอำเภอบ้านแหลมอำเภอเขาย้อย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวหินประจวบคีรีขันธ์นะครับอำเภอปราณบุรี อำเภอ300ยอดนะครับอำเภอกุยบุรีอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับฝนกำลังตกนะครับในช่วงนี้ ศรีสวัสดิ์โซนนี้นะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งอยู่ท่าใหม่จันทบุรีนะครับที่กำลังตกอยู่ตอนนี้ ในส่วนของกลุ่มฝนชุดนี้นะครับลักษณะการเคลื่อนตัว เดี๋ยวดูทิศทางเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตกมาตะวันออกนะครับ กลุ่มฝนชุดใหญ่ในภาคกลางวันนี้น่าจะหนักเกือบทั้งคืนนะเกือบทั้งวันนะครับ น่าจะเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งอยู่แถวนี้นะครับอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับอำเภอพบพระ อำเภอสังขละบุรีกาญจนบุรีอำเภอทองผาภูมิอำเภอบ้านไร่นะครับ น่าจะเคลื่อนตัวเข้ามาด้านในในช่วง สายๆวันนี้นะครับ แล้วก็มีชุดหนึ่งอยู่โซนนี้นะครับอำเภอแม่จริมน่านอำเภอบ่อเกลือนะครับอำเภอนาน้อยนะครับ จังหวัดน่าน น่าจะเคลื่อนตัวเข้ามาในช่วง สายๆนะครับอำเภอแม่เสรียงแม่ฮ่องสอนด้วยนะครับอำเภอสบเมย แล้วก็แม่สอดจังหวัดตากอำเภอท่าสองยางนะครับ นี่คือกลุ่มฝนในโซนทางด้าน ภาคเหนือนะครับ ไปดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีกลุ่มตอนนี้ฝนกำลังเคลื่อนตัวลงมาพลพิสัยหนองคายนะครับอำเภอรัตนวาปีอำเภอปากคาดอำเภอโซ่พิสัยอำเภอเมืองบึงกาฬอำเภอพรเจริญอำเภอศรีวิไลนะครับอำเภอเซกา อำเภอบุ่งคล้านะครับ ฝนกำลังเคลื่อนตัวลงมาณเวลานี้นะครับ แล้วก็มีประปรายแถวบ้านเข้าชัยภูมินะครับ ถ้าดูเรดาร์ของสกลนครนะครับ ก็จะเห็นกลุ่มฝนชัดเจนนะครับนี่นะครับ กลุ่มฝนชุดใหญ่กำลังเคลื่อนตัวลงมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอปากคาดบึงกาฬอำเภอรัตนวาปีอำเภอโพนวิสัย อำเภอโซ่พิสัยนะครับอำเภอเมืองบึงกาฬอำเภอพรเจริญอำเภอศรีวิไล อำเภอเซกานะครับอำเภอบึงโขงหลงอำเภอบุ่งคล้านะครับ แล้วก็อากาศอำนวยสกลนครวานอนนิวาสบ้านม่วงนะครับ ฝนกำลังตกในช่วงนี้ที่กำลังตกอยู่ตอนนี้นะครับ หนองหานอุดรธานีก็เริ่มมีฝน ดูชุดใหญ่ชุดนี้นะครับ ดูลักษณะการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนชุดนี้ เคลื่อนตัวจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้น สายๆนะครับอีสานเตรียมรับฝนชุดใหญ่นะครับ ที่กำลังเคลื่อนตัวลงมาโดยเฉพาะ ทางด้านโซนอีสานตอนบนนะครับ น่าจะ ตกหนักพอสมควรถ้าดูจากลักษณะทิศทางการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ น่าจะตกหนักพอสมควรก็เฝ้าระวังนะครับ โดยเฉพาะโซนหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม แล้วก็อาจจะถึงอุดรธานีหนองบัวลำพูนะครับในช่วงสายๆ ถ้าดูจากในส่วนของทิศทางกลุ่มฝนตรงนี้นะครับ ก็เป็นการรายงานสภาพฝนสดในช่วงเช้านี้นะครับ ฝนกำลังเคลื่อนตัวลงมาชุดใหญ่นะครับ ต้องเฝ้าระวัง ต่อเนื่องในส่วนของกลุ่มฝนชุดนี้ที่กำลังเคลื่อนตัวลงมาอยู่ณเวลานี้นะครับ ดูจากตรงนี้ก็คือ ค่อยๆคืบลงมานะครับค่อยๆเคลื่อนตัวคืบลงมา แล้วก็ถ้ามาดูในโซนทางด้านภาคใต้บ้างนะครับภาคใต้เช้านี้มีกลุ่มฝนอยู่ที่ อำเภอ300ยอดประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็อำเภอกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็ ท่าแซะชุมพรนะครับอำเภอกระบุรีระนอง ก็ฝนกำลังเคลื่อนตัวลงจากตะวันตกไปตะวันออกนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของ ลักษณะทิศทางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับเคลื่อนตัวจากตะวันตกไปตะวันออกแล้วก็ น่าจะเข้ามาเติมได้เรื่อยๆนะครับในส่วนของกลุ่มฝนโซนประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็แถวชุมพรระนองก็มีประปรายนะครับ ในส่วนของโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างก็เช้านี้ไม่มีฝนครับค่อนข้างจะปลอดโปร่ง แล้วก็ที่ต้องเฝ้าระวังก็คือในโซนทางด้าน จังหวัด ทางด้านภาคตะวันออกเนี่ยนะครับโดยเฉพาะจันทบุรีและตราดที่ ฝนตกหนักต่อเนื่องมาเป็นเวลานานแล้วนะครับอาจจะทำให้เกิดในส่วนของ น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับในส่วนของทางด้าน จันทบุรีและตราดตอนนี้แม่สอดแถวมาภาคเหนือกับภาคอีสานครับวันนี้ถ้าดูจากตรงนี้เหนืออีสานกลางนะครับมีโอกาสที่จะ ได้รับในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่ที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ถือว่าน่าจะเป็นฝนมาตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้นะครับฝนข้ามมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศเมียนมา ก็อาจจะทำให้เกิดฝนตกหนักได้ในหลายพื้นที่นะครับ เป็นข้อมูลมาอัปเดตเพิ่มเติมในช่วงเช้านี้นะครับในส่วนของการเช็คข้อมูลฝนสดนะครับวันนี้ ฝนมาแต่เช้านะครับอาจจะ เช้าเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งในส่วนของ กลุ่มฝนชุดนี้นะครับเป็นข้อมูลอัปเดตขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่สวัสดีครับ